อ่ะโอเคครับขอกราบสวัสดีครับวันนี้มา พบกันในเกม Wild Bandito นะ เกมค่าย PG ของเราอีกแล้วนะวันนี้ พามา จัดไปเลยแล้วกันนะ200ไปเลยแล้วกันนะวันนี้ เราไปกันต่อแล้วกัน2 200ก็ไม่แตกก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะรอช้าดีกว่ารอนานนะ เอาไปแค่10 บาทแค่นั้นเองนะ อาจจะมีอะไรมาต่อหรือเปล่าเอา10มาแล้ว10มาแล้วแล้วไงทำไมเจไม่แตกนะ มันไม่มาเลยนะ เอ้า เราไปกันต่อแล้วกัน เอาเจมาแล้ว โอ้โห ฟรีเกมก็ยังไม่มา มันรู้สึกเงียบๆยังไงไม่รู้นะยังไหลกันต่อได้เอา10มาแล้ว Y 2ตัวเอ้า Y 2ตัวสวยงามล่อไปแล้วคูณ6นะ โอ้มานะมานะมานะอย่า เอาเจไปก่อน แล้วยังไหลอีก คูณ3แค่นั้นเองนะเราไปกันต่อที่เจเราคูณ2ไปแล้วไม่มีอะไรมาไม่มีอะไรแตกนะ มันไม่มาก็คือมันไม่มามันไม่แตกก็คือมันไม่แตกนะรอ คอมโบมันไหลแล้วกันนะวันนี้ อาจจะหมดสูตรหรือเปล่าเอา10มา จัดวายแล้วคูณ5ไปแล้วคูณ6คูณ6ก็มาคูณ7ก็มาคูณ8อุ้ย 5,270 บาทเอาไปก่อน5รางวัลก็โต เอาไป10มันบอกแล้วนะว่า มันไหลเนี่ยแหละนะอาจจะดีแบบนี้เนี่ยแหละนะแม่ ไหลเอาไหลเอาไหลไปคูณ7 7 7เฉยนะ คูณ8มัน ก็ไม่ถึงนะเอาไป 5,280 บาทนะ กลับมาคูณ1เหมือนเดิมนะ เอาไปแค่10 บาท อาจจะมาทำไมแค่10 บาท เอาไปก่อนแล้วกันนะ อาจจะมีอะไรมาให้บ้าง มันเริ่มเงียบๆอีกแล้วนะมันเริ่มไม่มาอีกแล้วนะ ดูมันทำเอา10มาช่อง2ก็ไม่ได้นะ จัดไว้ให้3ตัวแล้วคิวช่องแรกคิวช่องแรกก็ยังไม่มา เอา10มายังสวย เจช่อง3ได้ไหมเจช่อง3ไม่มาไม่เป็นไรไหลไปก่อนเอ้าแล้วไหลเป็นคอมโบแบบนี้ รู้สึกหน้าตามัน คุ้นอย่างไงไม่รู้นะแม่ เอาไป 4,600 บาทกันเลยนะ กินเล็กกินนิดกินหน่อยก็พอแล้วนะเอาเจไปเอาคิวมาช่องแรกคิวมาช่องแรกก็ไม่ได้นะ เราไปกันต่อแล้วกันนะ เอาเจมาให้3ตัวไหล Y ไปอีกแล้ว A ช่องแรกก็ไม่มานะ ตัวอะไรจะมาก็มาตัวอะไรจะไม่มาก็ไม่มาเลยแม่เอาไป10 บาทเอาไป110 บาทแล้วนะ เอา J มาเอา A มาไหม A ไม่มานะ จัด Y มาให้2ตัว2แถว Y 2ตัว2แถวก็ยังไม่ไหลนะ มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง มันมาแบบนี้ ได้ยังไงดีกว่านะ แม่ จะมาก็มา แม่ เอา10ไปแล้ว จัด Y มาให้2ตัว Y 2ตัวก็ไหลโหดซะด้วย จัดไปแล้วคูณ6ไปแล้วคูณ6คูณ7ไปแล้วคูณ8ไปแล้วคูณ9คูณ10ไหมคูณ10ไปไม่ถึงโอ้ยแค่นิดเดียว เอาไป นะ 6,400 กันเลยนะ เราไปต่อแล้วนะยังเลยนะกำไรมา ก็นิด พอแล้วนะ มันนิดหน่อยจริงฮะนิดหน่อยพอฮะ จะมีอะไรไหลอีกหรือเปล่าจะมีโอ้โห จัดครึ่งหน้ากระดานให้ มันมาได้ยังไงดีวะนะ แม่ไหลดีก็ไหล ดี เกิน คาดนะไหลดีเกินคาดอะนะไหลว้าวนี่หูยเอาแล้วเอาอีกนะ อาจจะไม่มีอะไรจริงๆเหรอเฮ้ อาจจะหลอก หลอกดาวอย่างนี้บ่อยๆไม่ได้นะ อ้าว10มาช่อง2 10ไม่มาช่อง2อีกนะยังไม่ได้ไหลจัด Y มาให้2แถวแล้ว Y ไหลต่อ2แถวตัวอะไรจะไหลอีก 5,700 บาท เราไปกันต่อแล้วกันแม่ แม่ มันไม่ไหลเลยเนาะ เราไป มันเป็นยังไงเอา A มาได้ไหม A มาก็ไม่ได้นะ ไม่ไหลมาเลย โอ้โห เคฟไม่มาช่องแรกวะ เอาเจไปก่อน จัด Y มาให้3ตัว Y 2ตัวโอเค ยังเป็นคอมโบอยู่ไหมยังมีคอมโบอีกไหมยัง หมดแล้วโอ้ มันน่าเศร้าใจ เอา10ไป4ตัว เอา A ไป3ตัวแล้ว10ช่อง2 10ไปทำไมช่อง3จัดวาย แจ่มแมวเลยฮะแจ่มแมวเอาไป 9,030 นะ โอ้โห สุดยอดสุดยอดนะฮะเราไปกันต่อแล้วกันA มาช่องแรก เอา10ไปก่อน A มาช่องแรกไหม A ไม่มาช่องแรกเอาคูณ9ไปนะ เอา10ไปฮะ ก็ เตือนไว้อีกหน่อยแล้วกันนะเล่นได้ปั๊บไม่รีบถอนนะฮะเล่นไม่รีบถอนระวังฝากจนหลอนไม่รู้ตัวแล้วกันนะอ่างจะไปอยู่แล้วฮะ กำไรหมื่นกว่าก็พอแล้วมาแหละนะ เอาเจไปแล้วคูณ4ไปแล้วยังไหล กันต่อยังไหลกันอีกฮะดูเหมือนว่าจะไม่ให้อ่างเลิกนะมันน่ะแม่ จัดไปเลยดีกว่า เอาเจไปเอาตัวอะไรมาอีกเอามา 50,000 เอาเคไปแล้ว 50,000 มาจนได้ฮะต้องรีบเลิกต้องรีบถอนกันเลยแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ไม่ว่ามาจะเร็วแค่ไหนสุดท้ายต้องแพ้ล่าเพราะว่าลากันไปก่อน สวัสดีครับ